สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดอีกคันนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าพิเศษมากๆเลย รถคันนี้นะคะ ราคาไม่ถึง สองแสนด้วยซ้ำนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถราคาพิเศษพิเศษราคาไม่สูงนะคะ คันนี้เก๋แนะนำเลยนะ เป็นเจ้า Mazda สอง นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า Sport นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาพิเศษมากๆแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบจับจองหรือทักหาเก๋ด่วนเลยนะคะ คันนี้พิเศษจริงๆ เลขไมล์แค่แสนเดียวนะคะ สนใจทักหาเก๋โทรหาเก๋ได้เลย เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะ เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาประหยัดประหยัดนะคะ ราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งประหยัดประหยัดนะคะ ราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุณจะได้รถคุ้มค่าคุ้มราคาไปใช้กันแน่นอนค่ะ เอาละค่ะถัดไปนะไปชมในส่วนของตัวรถกันเลยนะคะมา เราจะเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ มาดูที่โคมไฟเลยนะ โคมไฟได้เป็น multi-reflector สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ นี่เลยกระจังหน้าสวยๆเลยค่ะท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวรถบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ การชนไม่มีร่องรอยการชนใดๆมาเลยนะคะ รถคันนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ นี่เลยตัวกระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆเลยนะคะ นี่เลยสวยมากเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถทักหาเกดได้เลยนะ มาชมกันต่อนะคะตัวล้อนะคะได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ส่วนตัวยางเป็นยางปี สิบเก้า นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักหาเกดได้เลย คุณภาพของตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ถัดไปนะคะ มาชมในส่วนของกระจกมองข้าง ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลย มาชมกันต่อในส่วนของกระจกนะคะ กระจกรถเป็นกระจกเดิมจากโรงงานแท้แน่นอนค่ะ เขาจะมีสติกเกอร์บ่งบอกตรงนี้ทุกบานเลยนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะคะ นี่เลย มีสติกเกอร์ของ Mazda ยังอยู่เลยนะคะ ทุกอย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ มาชมในส่วนของด้านในกันต่อนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ มาดูแผงข้างประตูตรงนี้ก่อนนะได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็มือจับใช้งานได้ปกติตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างนะคะ มีที่วางแก้วมีชุดลำโพงมาให้พร้อมเลยนะคะ ซอกหน้าตรงนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างแน่นอนค่ะ นี่เลยโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะนี่เลยสวยๆเดิมๆแน่นอนค่ะ ส่วนซอกเสาบีตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลย มาดูด้านในนะคะ ตัวเบาะนะ มาดูด้านในตัวเบาะนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ แต่สภาพตัวรถนะคะ ใช้งานน้อยมากๆ แล้วก็ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ด้านนี้นะได้แผ่นรองมาด้วยนะคะ สวยๆสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะเอาละค่ะถัดไปนะไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ มาชมห้องฝั่งนี้นะคะ แผงข้างประตูได้เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ มือจับใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้าได้ชุดลำโพงมาพร้อมนะคะ ด้านซอกนี้นะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยเบาะใช้งานมาน้อยมากๆเหมือนกันนะคะ เบาะด้านในนะ ก็ถือว่าห้องผู้โดยสารใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือขาดใดๆเลยนะคะ สภาพของตัวรถยังสวยๆมากเลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถเก๋งประหยัดประหยัดอย่างนี้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนค่ะ กับราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจรีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะเอาละค่ะถัดไปนะไปชมในส่วนของด้านท้ายนะคะ มาดูที่ไฟท้ายก่อนนะ ไฟท้ายได้เป็นแบบหลอด แอล อี ดี นะคะ สวยๆ ใสๆแบบนี้เลย แล้วก็โลโก้ Mazda สอง ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ หนึ่งจุดห้า สปอร์ต สวยๆ แบบนี้เลย เขาจะแต่งแต่งออกมาแบบสปอร์ตสปอร์ตสวยๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือ ใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนค่ะ ด้วยขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยกับการใช้ในเมืองนะคะ เอาละค่ะถัดไปนะ เก็บพาไปชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ห้องเก็บสัมภาระมาดูตรงนี้เลย สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย มาชมกันเลย โอ้โห สะอาดสะอ้านกว้างๆเหมือนรถมือใหม่เลยนะคะ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะ ถือว่ารถใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระส่วนนี้นะ สามารถพับเบาะแล้วก็เก็บของได้อีกนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นรองตรงนี้นะคะ ได้มาด้วยนะ เป็นแผ่นรองของ Mazda สอง เลยนะคะ มาดูด้านล่างกันนะ ด้านล่างนะได้ยางอะไหล่มาด้วยนะคะ ครบชุดแบบนี้เลยนะคะ ส่วนต่างๆบอกได้เลยเป็นโครงสร้างจากโรงงานเดิมแน่นอนค่ะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน สภาพเดิมจากโรงงานทุกส่วนเลยนะคะ นี่เลยสภาพเดิมๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุณจะได้รถสวยรถดีไปใช้แน่นอนกับราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะคะ รีบทักหาเก๋เลยนะ ส่วนด้านบนนี้นะคะซีลซิลิโคนนะคะ ยังเดิมๆจากโรงงานแน่นอน ทุกส่วนเป็นส่วนเดิมจากโรงงานแน่นอนนี่ค่ะ คุณภาพของตัวรถนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะรีบทักหาเก๋ด่วนเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ รถ รถคันนี้พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะถัดไปนะไปชมในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะคะ แผงข้างประตูนะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแล้วก็มือจับใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็ชุดลำโพงมีมาให้พร้อมนะคะ ซอกเสาเสาตรงนี้นะน็อตทุกตัวยังเป็นน็อตเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ส่วนด้านส่วนด้านหลังนะคะ รถคันนี้ไล่ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ คอนโซลด้านหลังก็สามารถวางของได้นะคะ ตัวเบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเป็นเบาะเบาะสองหมอนนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ตัว แผ่นรองพื้นมาด้วยนะคะ นี่เลยสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ คันนี้คุ้มๆเลยนะคะ สนใจรีบโทรหาเก๋ได้เลยนะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม ค่ะ เอาละค่ะถัดไปนะไปชมในส่วนของฝั่งคนขับกันนะคะ ฝั่งคนขับนะแผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันค่ะ มือจับตรงนี้นะใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวเปิดกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ จะฝั่งออโต้คนขับนะคะหนึ่งจุดเลยแล้ว มีที่วางแก้วให้มีชุดลำโพงให้พร้อมเลยนะคะน็อตซอก ซอกหน้าตรงนี้นะ ทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่เลย เบาะสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลย เบาะคนขับนะคะ ก็สวยๆนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆเลย แล้วก็ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ ปรับได้หกทิศทางนะ ฝั่งนี้นะคะ ซอกเสาบีตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนแผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ครบๆเลยนะคะนี่เลยสภาพสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่เกตได้เลยนะคะ นี่เลยสวยๆมากเลยนะคะเอาละค่ะไปชมด้านในกันต่อเลยนะ ชมกันต่อนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวหนังหุ้มพวงมาลัยนะ ยังสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือขาดใดๆเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยคันนี้นะคะ ได้แอร์แบ็กมาด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถนะคะ สอบถามเก๋มาได้เลยนะ สภาพของตัวรถนี่เลย ด้านบนนะคะ คอนโซลด้านหน้ายังสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนใด ๆ เลยนะคะ ถือว่าเป็นสภาพของ รถใหม่ได้เลยนะคะคันนี้แล้วก็ตรงนี้นะสามารถเก็บเอกสารได้นะคะเปิดแบบนี้เลยนี่เลยเก็บเอกสารคู่มือรถได้นะคะส่วนตัววิทยุนะคะได้เป็นเครื่องเล่นแบบ ซี ดี นะคะใช้งานได้ปกติ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติค่ะนี่เลยถือว่าเขาดีไซน์ออกมาสปอร์ตสปอร์ตมากเลยนะคะแล้วก็ตัวแอร์ได้เป็นแบบ manual นะคะนี่เลยตัวแอร์ได้เป็นแบบ manual นะคะปรับได้สี่ระดับนะคะได้ตัวเกียร์ออโต้มานะคะใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยค่ะใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะกับรถคันนี้นะคะออกแบบมาให้ขับง่ายๆกันเลยนะคะมาดูคอนโซลด้านกลางนะคะสามารถวางแก้วได้อีกนะคะตรงนี้หนึ่งจุดเลยแล้วก็ตัวมือเบรกนะคะเป็นแบบมือยกนะคะช่องตรงนี้นะคะสามารถต่อ ยู เอส บี ได้นะคะคอนโซลด้านกลางก็สะอาดสะอ้านนะคะใช้งานได้ปกติทุกส่วนเลยนะท่านใดที่สนใจรถนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดกับเกได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะรถคันนี้ราคาพิเศษมากๆกับคุณภาพตัวรถนะคะเกบอกได้เลยว่าสภาพของตัวรถใหม่มากๆเลยนะคะรถยังขับดีมากเลยค่ะรถคันนี้เกลอง test drive แล้วนะคะถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้สะดวกสบายมากเลยค่ะกับการใช้ชีวิตในเมืองเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเก๋พาทุกท่านนะคะไปชมในเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะคันนี้นี่เลยห้องเครื่องยนต์นะคะสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยหยดน้ำมันใดๆเลยนะคะบอกได้เลยรถคันนี้ใช้งานมาน้อยๆแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะทุกส่วนยังสมบูรณ์แบบเม็ดอาร์ตต่างๆยังอยู่ครบๆน็อตทุกตัวไม่เคยโดนขันโดนไขแน่นอนนี่ค่ะ นี่ค่ะน็อตทุกตัวนะคะไม่เคยโดนขันโดนไขแน่นอนตัวซีลซิลิโคนนะคะเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนี่ค่ะบอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยเดิมกับราคาพิเศษคุณได้รถสภาพใหม่แล้วก็ราคาถูกๆแบบนี้นะคะคุณรถไปใช้งานแน่นอนค่ะท่านใดที่สนใจนะคะสอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคุณจะได้รถสวยรถดีไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะกับคุณภาพตัวรถนะคะรถใหม่มากๆรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นท่านใดที่สนใจนะคะรีบโทรหาเก๋ได้เลยหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถทักข้อความมาหาเก๋ได้เลยแล้วก็อยากดูตัวรถนะคะเก๋จะถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายเป็นรูปภาพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าอยากมาชมรถตัวจริงนะคะสามารถมาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะซอยเสรีไทยหกสิบแปดนะคะแล้วก็สามารถทักหาเก๋สอบถามเส้นทางที่เก๋ได้เลยเก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะ รถสวยๆคันนี้นะคะ รอคุณอยู่ทักหาเก๋ด่วนเลยนะคะ เอาละค่ะคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนอีกนะคะ ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ เก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดมาให้ชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ